สวัสดีทุกคนครับ ทุกคนกำลังอยู่กับช่องหลานยายลีนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานด้วยครับ เพราะว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ด challenge try not to laugh หรือ ห้ามหัวนั่นเอง ภาษากลางเรียกว่าห้ามขำครับ บ้านผมเอิ้นว่าห้ามหัว พอดีผมให้น้องคัดคลิปที่มันคิดว่าตลกที่สุด เอามาให้ผมเบิ่งแล้วผมสิลองกั้นขำเบิ่งว่า มันสิกั้นได้บ่ซึ่งตัวผมอ่ะเป็นคนเส้นตื้นนะครับ จั่งใด เรามาลองเบิ่งเลยครับ แม่นหยังนี่ อ๋อ เด็กแว้นแม่งเสิร์ชอัดหัว มันตลกบังเด ถ้าเป็นบ้านเฮาดราม่าแน่เนี่ยตำรวจยังเสีย นี่เบิ่งทรงหน้าที่เป็นอินเดียเนี่ย บ่ผ่านบ่ผ่าน อ่ะคลิปต่อไป หึ เอ้า มันขำตรงไหนหำ โอ้ คลิปต่อมา
ลูกหลามื้อนี้คือแต่งหน้าผู้งามแท้ลูก
เขี้ยวนะ
แม่มึงบานจังบ่
ไอตอนแรกมันบ่ตลกนะครับ มึงอีกที
ลูกหลามื้อนี้คือแต่งหน้าผู้งามแท้ลูก
เขี้ยวนะ
แม่มึงบานจังบ่
มันตลกหม่องแม่มึงเนี่ยจังบอนี่ล่ะ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้เอามากันไหม บ้าเอ้ย ทรงยังไม่คุณเนี่ย
โอ้ยนี่มั้ย
เกียงเนี่ย
เข้ม
เกียงเนี่ย
บัวขึ้นถึงไหม
น้อยเดียว
เจ้ากินเลยคอยว่า
กินหน่อยนึง
เอากินซะคุณเรียกตน
โอ้อันนี้รอดรอดรอด ตอนนี้น้อยก็เคยกันนะขอกินน้อยนึงเนี่ย กินน้อยบึง
โอ้ยนี่มั้ย
ขอกินเนี่ย
เกียงเนี่ย
เข้ม
เกียงเนี่ย
บัว
ขอซิมหน่อยหน่อย
เดียว
ให้มันอมเบิดไหม มึงดู งึดลาย
เจ้ากินเลยคอยว่า
เออ
กินหน่อยนึง
กินหน่อยหน่อยมันยังเจ้าอมเบิดอ่ะ
ตน
เอามา นี่รอดไหมคลิปต่อไป อืม ถ้าสวดยังต้องยกมือไหว้ แล้วถ้าคีโพสวดหนูต้องยกมือไหว้ด้วยไหมคะ
หนู หนูหลักการเดียวกันลูกหนูยกมือไหว้แล้วหนูก็ยุบหนอพองหนออีคีโพยุบหนอ
คีโพสวด ห่วย ข่อยย่างไปใส่คนที่บ่ไหว้ข่อยด้วยกัน มาคลิปต่อไป
กางเกงที่ใส่แล้วอารมณ์ดีคือกางเกงหัวยุ่ม โอ้ยหัวยุ่มภาษาอีสานแปลว่า ยิ้มกุ้มกิ่ม หัวเราะอย่างกุ้มกิ่ม
เก่งไหนวะ
ถ้าคนอีสานเท่านั้นสู้หัวยุ่มน่ะ
โอ้กูกั้นขำนะเนี่ย สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ กางเกง กางเกงที่ใส่แล้วอารมณ์ดีคือกางเกงหัวยุ่มหัวยุ่มจริงๆ
กางเกงที่ใส่แล้วอารมณ์ดีคือกางเกงหัวยุ่ม โอ้ยหัวยุ่มภาษาอีสานแปลว่า ยิ้มกุ้มกิ่ม หัวเราะอย่างกุ้มกิ่ม
โอ้เด็กน้อยมื้อนี้ไหม
ถ้าคนอีสานเท่านั้นสู้หัวยุ่มน่ะ
โอ้เออนี่ได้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  เก่งหัวยุ่มพะนะ เอาเอาคือมีแต่คนนี้แท้อหย่างนี้ Security แปลว่าแปรงฟันหรือยัง Security
Security ว่าแม่สีแขวและตีว่าสู้
Security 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 แปรงฟันหรือยัง
Security ว่าแม่สีแขวและตีว่าสู้
โอ้เด็กน้อยสมัยนี้มันก็เก่งแต่ว่า ไป คลิปต่อไป กูจะกั้นจะคลิปโบเนี่ย
สไลด์ยายเอาแก้วน้ำมาด้วยนะ
เทถิ่มเด้อเงียนยายจ้อย
เอากูก็ไม่ได้กินขี้มาเคีย กูไปได้พี่กูไม่ได้กินขี้มา
กูอยากลูกหลานก็ขี้เดีย
แม่เราบอกว่าเทถึงได้เงินยายจอย
สไลด์ยายเอาแก้วน้ำมาด้วยนะ
เงินหมายถึงกินเหลือ
เทถิ่มเด้อเงียนยายจ้อย
เอากูก็ไม่ได้กินขี้มาเคีย
เงินยายจอย กูไม่ได้กินขี่มัน
กูไปได้พี่กูไม่ได้กินขี้มา
กูอยากลูกหลานก็ขี้เดีย
โอ้ มึงไปหาคลิปมาแต่ไหนนี่ TikTok แหละแต่มึงหาได้จังไหนวะ มา โอ้หนังนวงอยู่เดี๋ยวนี้ อหย่างนี้
ขายอ้อมหอย
ออมหอยเท่าไหร่เนี่ย
ขายอ้อมหอย
สิบบาท
สิบบาทอีกแล้ว
นี่ห้าบาท
นี่เศร้าบาท
ยี่สิบบาท
อ่า
สองถุงนี่สามสิบเลยบ่นี่
นี่
นี่
สองถุง
แม่นี่
นี่อ้อมหอยสิบบาทได้
นี่ได้นี่
ห้าบาทสามสิบ
เป็น สี่สิบเลยบ่สองถุงนี่
ไม่ได้
คือสี่บ่ได้เย็น
อีบ่ดี นี่เจ้าบาทนี่นี่เจ้าบาทเอาหอยสิบบาทสามสิบเดือนนี่นี่
บ่ข้อยสิให้เจ้าสี่สิบเย็นนี่
บ่บ่ได้สิ
เป็นหยังคือบ่ได้
แม่กูกี่บาท
ว่าให้เฮ็ดหยัง
แม่กูขายเงินเศร้า
เอาข้อยให้เจ้าสี่สิบในสองถุงนี่
มันก็บ่ได้
บ่ได้แล้วสี่สิบ กูจะเอาสามสิบเอา
บ่เอาสิเอาให้สี่สิบ
บ่เอา
เอานี่สามถุงนี่ห้าสิบบาท
ไม่ได้แล้ว หาสิบบ่ได้
เป็นหยังคือบ่ได้ถุงนี่จักบาท
น่ารักอะ
เงินเศร้าบาทเอา
นี่จักบาท
เศร้าบาทเอา
ร่วมกันไปเท่าไหร่สองถุง
เราบ่ขาย โอ้ ตลกกูไม่ได้กินขี่มาคลิปที่แล้วมันค้าง คลิปที่แล้วค้าง อันนี้ถือว่าน่ารักดีครับได้ยิ้มได้ยิ้ม ใส่คลิปได้อีกอ่าเรามาอีกแล้ว
สามถุงก็สามสิบมันนี่
สามสิบ
เออได้ยี่บ่
ไม่ไหวไม่ได้เลย
เปียงสิบ่ได้หั่น
ไม่ได้เลยว่ะ
เอา
แม่ก็ให้ขายตรงนี้สิบบาท
อืม
คอยเข้าใจอยู่ว่าจะลาเทศขายถุงละสิบบาทแต่ว่าเขาบอกว่าสามถุงนี่สามสิบได้ยี่บ่
ถุงละสิบบาท
ไม่ได้แล้ว
โอ้ แจวเท่าไรบาน
คิดด้วยอ่ะ
เฮ้ยสามถุงนี่ถุงละสิบตัวบ่ โอเคบ่สามถุง
นี่ถุงสิบบาทสิบบาทสิบบาท
เข้าใจอยู่จ้าเข้าใจอยู่จ้าแต่ว่าสามถุงนี่สามสิบได้ยี่บ่
เขาเป็นคนซื้อไง
ไม่ได้แล้วสามสิบ
โอ้ยกูเราเมื่อยเด้บาน
เมื่อยคือกันครับ
ถุงละสิบ
สามสิบมันจอไม่ได้
เออมันต่อไม่ได้น่ะ
เอาไหมนี่
นี่ว่าถุงละสิบบาทยังมาสามถุงสามสิบเด้งเด น่ารักดีครับ ได้ยิ้มได้ยิ้ม โอ้ข้างกับคลิปนั้นเยอะ สีเขียวละตี
Dua, tiga. Yo, bagus, bagus. Enggak. Nah, lepas, lepas.
แค้น ไอ้ ไอ้ ไอ้
Dua,
หมอนั้นยังบอก
tiga. Yo, bagus, bagus.
เบื้องหน้ามูเลยบางทีสุดท้ายใจเขาสุดท้ายใจเขา
Enggak.
เบื้องหน้า เบื้องหน้าแล้ว โอ้กระดึกใส่กันครับโพด มึงหายังไม่กูเบิ้งเนี่ยเฮ้ย โอ้ตาย กั้นขำยังไงวะ ป้าที่กั้นยากแท้ มา
Hey guys, today we're going to survive in the forest. First, we have to find some food.
You can eat?
บอกกูดมซื้อ
เอ้า
บักหามึง
Next, we have to find some water. We can't find any food. Look, follow me, follow me.
น้ำมีนะสิกินได้ uh, this water I think we can drink it. กินบ่ได้หรอกครับ เอ้าหอยต้น
กูก็ว่าอยู่กูคือฟังฝรั่งฮู้เรื่องวะ
สามารถถอย
ตั้งแต่ดมเบิ่งซื่อๆแล้วไป คลิปสุดท้ายแล้ว
แม่นางนกปลา พี่รักแม่น้องนี่เด้อนกปลา พี่รัก แต่น้อง นางนก
ผมเพิ่งผมเพิ่งเบิ่งคลิปอาจารย์อันนี้มาไอ้ที่เราร้องเพลงแบบ โอ้ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิป ต้นฉบับอะครับที่ที่เข้าใจว่าเป็นอย่างคลิปนี้จังหา
แม่นางนกปลา
มึงก็อุตส่าห์แกะเนาะ
แม่น้องนี่เด้อนกปลา พี่รัก แต่น้อง นางนก
โอ้ยมึงเอาอย่างไรกูเบิ่งกูจะกันได้หรือสิ โอ้ตาย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปห้ามหัว แต่มันกันบ่ได้อีหลี เดี๋ยวข้างหน้านะครับที่ไปฝึกวิชามาใหม่แล้วก็ ที่ขอให้น้องมันหาคลิปมาให้ใหม่นะครับเรามากั้นขำนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้หากผู้ใดถือใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้นำแน่เด้อครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ